สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ ซอยเอกชัย 64/5 นะครับ วันนี้ผมก็เอาล้อแม็กนะครับ มา กลึงนะครับ เอามากลึงนะ กลึงใส่จานนะครับ มาดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับ คือใครจะกลึงล้อมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ในซอยนี้นะครับ เอกชัย 64/5 นะครับ เข้ามานี่สุดซอยนะครับ บริการซ่อมล้อแม็กนะครับล้อแม็กแตก แบบนี้ นะครับ เนี่ยเศษผง นี่นะทำดิสเบรกนะมันมีหัวใจหลักคืออย่างน้อยแหละจานมันต้องไอ ที่วางจานกับล้อนี่ต้องกลมนะครับ ต้องกลม คือผมต้องมาเอามาปรับผิวที่นี่นะครับ แต่ล้อนี่รู้สึก แข็งนะเป็นงานเทียบนะครับงานเทียบแต่ว่าแข็งอยู่นะครับ งานเทียบแต่ว่าไม่บางนะครับไม่บางเท่าไหร่ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับความหนานะ เนี่ยเรากลึงไปดูกลึงการกลึงไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถ้าใครจะมากลึงล้อที่นี่นะครับบางทีก็ต้องทำใจ รอด้วยนะครับบางทีมาที่ร้านเนี่ยเขาอาจจะงานเยอะนะครับบางวันนะบางวันอาจจะงานเยอะงานล้นลูกค้าอาจจะมาเยอะนะครับก็รอหน่อยนะครับ ถ้าคิดจะเอา วันที่มากลึงเลยนะครับ ก็สามารถทำได้แต่ว่า ก็รอหน่อยนะครับ ซื้อน้ำเย็นๆนะครับมาให้ช่างเขากินด้วยก็ดีนะ เนี่ยนี่กลึงกลมเดะเลยนะครับ เนี่ยส่วนงานซ่อมล้อแม็กนะครับก็ ซ่อมไปเยอะแล้วนะครับเนี่ย งานที่ มันหายไปนะส่วนนี้นะ คือมันหายไปเนี่ยมันแหว่งลงไปเลยเนี่ย ทางร้านเขาก็จะ ทำขึ้นมาใหม่นะครับทำขึ้นมาใหม่แล้วก็ กลึงให้มัน เนียนเหมือนเดิมแล้วก็เอาไปทำสีนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะเป็นงานดิบๆนะครับไม่สวยนะอันนี้คือไม่สวยแต่พอทำเสร็จแล้วจะสวยวิ่งเลยนะครับ นี่เหมือนกัน กระทะเหล็ก น่าจะเป็นกระทะเหล็กนอกด้วยป่ะไม่รู้ นะ กระทะเหล็ก นี่ก็มาซ่อมนะครับทำสี เรียบร้อย เรียบร้อย แน่นอน เรียบร้อยแล้วนี่นะครับในการกลึงล้อ สวยงาม นี่นะช่างต้นนะครับช่างต้นนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยมาถึงโซนที่ทำแล้วนะทำแล้วเนี่ยก็จะเป็นกระทะเหล็กพวกนี้นะก็จะมาทำสีประมาณอย่างนี้นะครับก็จะสวยเหมือนเดิมแบบนี้นะครับแล้วก็ล้อที่มาซ่อมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจะสวยงามเหมือนเดิมนะครับจะแหว่งจะบุบจะแตกมาแบบไหนนะครับก็จะสวยเหมือนเดิมแล้วก็ ฝาครอบปิดรูตรงกลางนี่นะเขาก็จะทำใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้จะหาดูยากนะเพราะว่าถ้า ไม่มีใครทำวิดีโอให้ดูก็จะไม่ได้ดูนะครับ เนี่ยล้อแม็ก สีสวยนะครับ แล้วก็ ไม่สากด้วยนะมันลื่นด้วย มันลื่นด้วยนะมันไม่สาก ทำบางที่เนี่ยเราเอามือไปจับดูเนี่ย มันจะรู้สึกสากๆนะครับผม อันนี้ลื่นมากเลยนะ ใครสนใจมาซ่อมล้อแม็กที่นี่ก็ลองโทรมาหาที่ร้านเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้ในวิดีโอนะครับผม ที่นี่มีเครื่องถอดยางนะครับถ้าสมมุติว่า มีล้อมาแต่ว่า ไม่มีเครื่องถอดยางอะไรเงี้ยมาถอดล้อที่นี่ได้นะครับมีอุปกรณ์ครบนะครับ
มีไก่ตีเงินล้านด้วยครับทีนี้
ที่นี่มีไก่ตีเงินล้านด้วยเขาบอกว่างั้นนะ เนี่ยล้อ
ใครสนใจก็มาดูได้นะ
<laughs> ไก่ตีเงินล้าน นี่นะก่อน ลงงานเขาก็ลงงานขัดอย่างสวยนะครับใช้เวลานานนะครับกว่าจะได้ล้อหนึ่งนะนี่นะให้ดูเลย เนี่ยกว่าจะเรียบพอเรียบเสร็จถึงทำสีได้นะครับ ทำยากนะครับล้อแม็กเนี่ยนะ